สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ ชีวิตดีมีกินมีใช้ เพราะทำสวนผสมผสานค่ะ วันนี้มาสวนค่ะ มาตกเบ็ดเอาปลาไปทำกับข้าวค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ มาเช้าๆค่ะคุณผู้ชม ดอกปีบค่ะคุณผู้ชมดอกปีบญี่ปุ่น นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เป็นไม้ยืนต้นเนาะ บ้านสวนชอบก็เลยซื้อเข้ามาปลูก นี่ต้นห้าสิบบาทเลยค่ะนี่ ปลูกแล้วเป็นพุ่มอย่างนี้ค่ะ เป็นปีบญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ฟอร์จูนตกเบ็ดกับตาค่ะ บ้านสวนก็จะไปหาเก็บผักค่ะ เป็นมะเขือเป็น ดอกกระเจียวค่ะ อันนี้ต้น เข้าพรรษาก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ พอถึงเดือนพฤษภานี้เขาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ดอกสวยมากๆนะคะ อันนี้เขากำลังขึ้นยังไม่เป็นดอกค่ะ อันนี้ต้นมะยงชิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นจันผา เราเพาะเมล็ดพร้อมกับต้นใหญ่นั่นแหละค่ะ อันนี้เราปลูกใส่กระถางเขาก็จะแคะแบบนี้แหละค่ะ ถ้าปลูกใส่กระถางจะแคะค่ะ จันผา ไปเลยค่ะ เข้าสวนกันเลยค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมเก็บดอกกระเจียวกันค่ะ ว่าจะมีดอกกระเจียวหรือเปล่า วันนี้จะทำเมนูปลาอบเกลือค่ะ ก็เลยจะเก็บผัก นี่ค่ะ ดอกกระเจียว หน่อเขากำลังขึ้นค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เขาเป็นยอดขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะมีปีอยู่ตรงกลางค่ะ ปีก็หมายถึงดอกเขานี่แหละค่ะ บ้านสวนเรียกว่าปีเขาเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระเจียวแดง เป็นกระเจียวบ้านเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เป็นแบบนี้นี่อ่อนๆเลยค่ะ อ่อนอย่างเงี้ยกรอบมากเลยค่ะในหวานค่ะ หมดแล้วค่ะ เขายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ นี่ต้นนึง นี่อีกดอกนึง นี่ค่ะ อึ๊บ อืม นี่อีกดอกนึง นี่ไง ค่ะ บรรยากาศที่สวนยามเช้าๆค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บมะเขืออ่อนๆกันค่ะ มะเขือลูกเล็กๆค่ะ เอาไปต้มกับ น้ำพริกแล้วก็ จะทำเมนูปลาอบเกลือค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ ดูต้นมะยงชิดต้นนี้ นี่ค่ะ เขา ได้น้ำได้ปุ๋ย แตกใบ แตกใบอ่อน ไปค่ะ ไปเก็บมะเขือกันเลยค่ะ มะเขือต้นเก่าค่ะ คุณผู้ชมพอได้เหมือนกัน เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ เก็บลูกอ่อนๆเนาะไปต้มกับน้ำพริกกันค่ะ เราปลูกเองเป็นต้นของเราเองนี่ค่ะเราก็อยากกินแบบนี้นี่ค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมการทำสวนผสมผสาน ชีวิตดีมีกินมีใช้ก็แบบนี้แหละค่ะ ถึงแบบว่า เป็น เข้าสู่ว่า ยกยุคโรคระบาด การซื้อขายการไปกันมาลำบากเราก็มีสวน เราก็มีผักกินเราก็เข้าสวนเก็บผักไปกินค่ะ ค่ะ มะเขือลูกเล็กๆนี้ต้มหวานมากเลยค่ะ มีสวนทำสวนรองรับ กับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณผู้ชม มาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ สมัยก่อนนี่พ่อแม่ก็พาปลูกผักปลูกมะเขือไว้หัวไร่ปลายนา ช่วงเดือนพฤษภาอย่างนี้นี่พืชผักก็จะแตก แตกใบใหม่แตกยอดใหม่ก็จะเป็นลูกให้เราได้กินค่ะเป็นพริกเป็นมะเขือนี่ต้นเก่านี่จะดกมากๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ทั้งลูกทั้งดอกเป็นแถวเลย เมื่อวานนี้พ่อบ้านก็เก็บไป หนึ่งเข่งค่ะใส่ถุงละสิบบาทสิบบาทก็ใส่ถุงละโลกว่าโลกว่า ลูกอย่างนี้แกไม่เก็บไปหรอกค่ะแกเก็บแต่ลูกใหญ่ๆ แต่เราเก็บไปกินเองนี่ลูกเล็กๆค่ะ เพราะเราจะไปต้มกับน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ มะเขือลูกเล็กๆหวานค่ะ นี่ค่ะ หน่อข่าก็เริ่มแก่แล้วค่ะ หน่อข่าก็แก่ หน่อข่านี่โตเร็วค่ะ ขึ้นมาก็ แก่ แล้วเขาก็จะเป็นดอกค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งเพลินค่ะ มาเก็บมะเขือด้วยกันนะคะ ไปต้มกับน้ำพริกค่ะ เช้าเช้า ด้านบนสวนก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ อันนี้น้ำเขาคงไม่พอ อันนี้ไม่ติดลูกค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้ติดเขาค่ะ แถบแถบบนนี่ติดเขา ก็ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ทุเรียนไว้ ทุเรียนก็ตายค่ะ ปลูกแล้วก็ตาย เพราะว่า อยู่บนเนาะ อยู่ตีนเขาแบบ ความชุ่มชื้นก็คงจะ ไม่พอกับเขา แล้วปั๊มน้ำรถก็ไม่ค่อยเปียกประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ มะม่วง อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะ กล้วยเล็บมือนาง นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้นทุเรียน เหลือหนึ่งต้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียน ปลูกปีที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมได้หนึ่งปีละ นี่ค่ะ ในแถวนี้ก็มีต้นพริก มีข่า มีมะม่วง มีต้นทุเรียนค่ะ คุณผู้ชม เราปลูกใส่แถวเดียวกันไว้ เพื่อ จะได้ลดลดน้ำ สะดวกกับการรดน้ำนี่ค่ะ ท่อเราเดินท่อไว้แล้วก็เป็นสปริงเกอร์ค่ะ เราใช้สปริงเกอร์เพราะอะไร เพราะว่าในแปลงเราจะมีการปลูกผักใบหว่านผักใบค่ะ นี่ค่ะ ช่วงหน้าหนาว ก็เลยทำแบบสปริงเกอร์ เวลาเราติดสปริงเกอร์นี่น้ำก็จะถึงกันพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมเราก็จะไถเนาะไถแล้วก็หว่านผัก หว่านผักช่วงหน้าหนาว ในแถวที่มี ท่อนี่เราก็จะปลูกผลไม้ค่ะคุณผู้ชมปลูกผลไม้ ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูก ทุเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมมะเขืออ่อนๆสดๆค่ะ พอแล้วค่ะ ฟอร์จูนกับตาตกเบ็ดคงจะพอแล้วแหละ ได้ปลาคงจะพอแล้วล่ะค่ะ พริกนี่ก็ไม่เก็บแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้แล้ว นี่ค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงของเราเนาะ ทั้งกินทั้งขายค่ะ จะพาคุณผู้ชมชม ต้น ผลไม้ที่เราซื้อมาเตรียมไว้ปลูกรอฝนค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเป็นต้นน้อยนา น้อยนา เราไปซื้อกับสวนเอ่อซื้อกับที่ว่าเขาเพาะขายเนาะต้นละห้าบาทค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นน้อยหนาหนังค่ะคุณผู้ชมต้นละห้าบาท ซื้อมาหกสิบต้นค่ะรอให้ฝนตกก่อนค่ะคุณผู้ชม ถึงจะปลูกค่ะ ปลูก ผสมไว้ในแถวเดียวกับต้นทุเรียนต้นมะม่วงนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นไม้ทรงพุ่มค่ะ ทุเรียนเอ่อ น้อยหนานี่เป็นไม้ทรงพุ่มเนาะไม่สูงไม่ใหญ่มากเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งอย่างค่ะ พามาชมต้นผลไม้ที่ซื้อมาเตรียมไว้ค่ะคุณผู้ชมซื้อมาอนุบาลไว้ค่ะนี่ค่ะ คือต้นทุเรียน บ้านสวนมีความฝังใจกับต้นทุเรียนมาก แบบ ซื้อข้าวกินเนาะซื้อข้าวกินครั้งนึงก็ซื้อข้าวได้หนึ่งถังเลยค่ะ นี่ค่ะปลูกไว้ คะผสมผสานไว้ในสวนค่ะ เผื่อจะได้กินมั่งค่ะ นี่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ปีที่แล้วซื้อมาต้นละสี่สิบบาทมันเป็นทุเรียนจิ๋วต้นเล็ก พอเราปลูกช่วงหน้าฝนเนาะพอมาถึงหน้าแล้งเขาก็ชะงักแล้วก็เขาก็จะไม่รอด เพราะว่าต้นเขาเล็กเนาะอันนี้คือ ต้นประมาณนี้ละ เขามีขายต้นหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบถึงสามร้อยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะบ้านสวนเอาต้นละ หนึ่งร้อยมาแล้วเราก็เอามาอนุบาลไว้ก่อนคือตั้งให้เขาได้รับแสงแดดรับอะไรก่อนให้เขารู้ว่า เอ่อมีแดดมีอะไรเพราะว่า อยู่ที่ร้านขายน่ะเขามุงสแลมหนาค่ะ เขาไม่ได้เจอแดด มากค่ะนี่จะเจอแดดตอนเช้าๆเนาะ นี่ค่ะ บ้านสวนเป็นฝังใจกับต้นทุเรียนค่ะคุณผู้ชมปลูกไว้ค่ะว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินก็เราก็เสี่ยงดวงค่ะ นี่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยปีนี้ซื้อมาสิบต้นค่ะ เพราะว่าในสวนยังไม่เต็มค่ะเพราะเราก็ปลูกไปเรื่อยๆยังไม่เต็มค่ะ แล้วก็ปลูกห่างค่ะคุณผู้ชมปลูกห่างต้นผลไม้เราก็ปลูกห่างแล้วก็ ปลูกไปเรื่อยๆคือปลูกแล้วมันมันอย่างซื้อมาสิบต้นเนี่ยมันไม่ได้รอดสิบต้นหรอกนะคะ เขาก็ตายเรื่อยๆปีนึงตายสามต้นสี่ต้น ต้นไหนมันตายเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ประมาณนี้แหละค่ะ ปลูกใหม่ ทุเรียนนี้ซื้อมา สี่ครั้งเข้านี่แล้วค่ะ แต่เราก็ซื้อมาครั้งละไม่เยอะครั้งละสิบต้นสิบต้นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเงินเนาะเงิน ช่วงจะเข้าหน้าฝนอย่างเงี้ยเราก็ แบ่งสรรปันส่วนส่วนนึงเราก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวซื้ออะไรปุ๋ยยา ไว้ ทำนาเราอีกส่วนนึง เราก็ ซื้อน้ำมันซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็อีกส่วนนึงเราก็แบ่งมาซื้อต้นผลไม้ค่ะถ้าช่วงเข้าช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยบ้านสวนก็จะซื้อผลไม้มาปลูกปีละครั้งค่ะคุณผู้ชม เราอยากปลูกอะไรเราก็ซื้อมาปลูกค่ะ เราจะ ช่วงพฤษภาพฤษภามิถุนานี่แหละค่ะจะปลูกช่วงนี้ จะจะปลูกอะไรก็ไปเลยค่ะร้านขาย นี่ค่ะกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์แบบเนี้ยเราก็ซื้อมาปลูก นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงเพชรบ้านลาดพวกนี้แล้วก็เป็น มะพร้าวเนี่ยเราปลูกปีแรกค่ะ มะพร้าวก็เริ่มเป็นปีแล้วนี่ค่ะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่ค่ะเริ่มจะเป็นปีเริ่มจะเป็นลูกให้เราแล้วค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงเพชรบ้านลาดก็ลูกใหญ่ลูกดกมากๆร่วงเต็มไปหมดเพราะว่าไม่ได้ขายเลย ค่ะ ชีวิตดีมีกินมีใช้เพราะทำสวนผสมผสาน ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชม คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ